สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟煮餸俾大家睇。今日整菠蘿炆排骨㗎吓，菠蘿炆排骨。วันนี้จะมาทำซี่โครงหมูอบสับปะรดให้ดูจ้า อันนี้ซี่โครงหมูซื้อมานะคะ ซื้อมาก็จะหมักด้วยผงคนอร์ พริกไทย ใส่น้ำมันนิดหน่อย แล้วก็ใส่ไข่ไก่เข้าไปจ้า แล้วตอนนี้เราจะมาผัด แล้วจะมาทอดเนี่ย แล้วทีนี้เราก็ใส่แป้งข้าวโพดไปนิดหน่อย แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันจ้ะ 呢度咧醃咗排骨咧就有雞蛋啦，就有雞粉啦，有胡椒粉啦，有少少油，放少少油落去嘅啊。咁啊就要嚟煮嗰陣時咧，就放粟米粉落去撈一撈佢啊。อันนี้ก็จะเป็นสับปะรดแล้วก็กระเทียมสับจ้า 呢個係蒜蓉啦，同埋菠蘿㗎吓。我哋整醬汁先啊，大家吓。อันนี้ก็จะเป็น 呢個蠔油啊，倒落去嘅啊。呢個จะเป็นซอสหอยนางรมเราใส่เข้าไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาใส่น้ำตาลจ้ะ 落啲糖落去，我就會放啲糖兩羹到啦。放胡椒粉落去，ใส่พริกไทยเข้าไปจ้ะ ตามด้วยน้ำมันงา 落啲麻油落去。ใส่ซีอิ๊วเข้าไปจ้ะ 落啲豉油落去啦。ทีนี้เราก็จะผสมน้ำ ผสมน้ำเยอะหน่อยแล้ว เพราะว่าเราจะมาอบเนี่ย ต้องใช้เวลาอบจนกว่าซี่โครงหมูมันจะนิ่มนะคะ จนกว่ามันจะสุก จนกว่าจะนิ่มจ้ะ 我哋會落多少少啲汁落去嘅啊，因為我哋要俾時間燜一陣嘅吓，燜到佢啲排骨腍咗先㗎吓，所以就落多少少水嘅吓。好啦，而家就開火啦啊，整開火先，เปิดไฟนะคะ เปิดไฟ เราจะใส่น้ำมันน้อยๆ 落啲少少油爆呢個排骨先。เราจะใส่น้ำมันนิดนึง แล้วใส่กระเทียมเข้าไป จะใส่น้ำมันนิดหน่อยจ้า น้ำมันนิดหน่อยประมาณนี้นะคะ น้ำมัน ใส่กระเทียมเข้าไปจ้า 落啲蒜頭蒜蓉落去嘅啊。兜一兜佢先。แล้วก็จะผัดกระเทียมก่อนนะคะ ผัดกระเทียมให้มันหอม ให้มันมีกลิ่นหอมก่อนจ้า วันนี้ทำซี่โครงหมูอบสับปะรดจ้า 今日整菠蘿炆排骨嘅。
啊，好容易整噶吓，好似平時炆噶啦，不過用菠蘿。เดี๋ยวเราจะมาใส่ซี่โครงหมูนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ 炒咗佢啊，變金黃先。ผัดให้มันออกเหลืองๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่หมูซี่โครงหมูเข้าไปจ้า 差唔多啦，ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่ซี่โครงหมูเข้าไป 落啲排骨落去啦。落啲排骨煎一煎佢啊，ใส่เข้าไปค่ะ เรามาคั่วกับอันนี้ เรามาทอด ใส่น้ำมันน้อยๆคั่วก่อนจ้า ให้มันออกเหลืองๆ 俾多佢金黃先นะ 炒多佢金黃㗎。菠蘿炆排骨。เรา兜一兜佢，俾得佢啊變咗金黃先啊，啲排骨啊，先至會啊倒呢個菠蘿落去，跟住倒啲醬汁落去就得㗎啦。要俾啲時間到佢啊腍咧，要幾十分鐘㗎。煮到佢腍嘅，我唔知幾多時間㗎，有時15分鐘或者20分鐘都唔定㗎吓。大家要炆嗰陣時要開蓋嚟睇啊，冚蓋跟住又開蓋嚟睇，間唔中你過嚟睇下佢，睇下腍咗未，或者佢炆咗佢有少少汁嘅吓。เราจะอบจนกว่าน้ำมันซี่โครงหมูนิ่ม นิ่มแล้วก็น้ำเนี่ยแห้ง น้ำซอสเนี่ยนะคะ มันจะแห้ง มันจะเกือบแห้งนะคะ เราจะทำจนประมาณนี้แหละค่ะ เราจะอบจนกว่าน้ำมันจะออกแห้งๆ เหลือน้ำนิดหน่อยจ้ะ 炒啊炒啊佢先 ให้มันออกเหลืองๆก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ที่จ้า รอแป๊บหนึ่งจ้ะ 再煎多一陣先，俾得佢出有啲金黃啲先啊。咁上下啦，落啲菠蘿落去，ทีนี้ก็ใส่สับปะรดเข้าไปจ้ะ ใส่สับปะรด落啲菠蘿落去，兜一兜啊佢。菠蘿炆排骨。
咁樣跟住落啲醬汁落去嘅啊，跟住落啲醬汁嘅，醬汁比較多少少嘅啊。แล้วก็จะใส่ซอสเข้าไปที่ผสมไว้นะคะ ทีนี้เราก็ไปทำการอบนะคะ อบหรือว่าตุ๋นนะ ตุ๋นนะคะ อบหรือว่าตุ๋นนั่นเองนะคะ เราก็จะปิดฝาค่ะ ทีนี้เราจะปิดฝา ปิดฝาแล้วก็เราจะอบจนกว่าซี่โครงหมูจะนิ่มสุก แล้วก็น้ำมันก็จะแห้งไปนิด เหลือน้ำไว้นิดหน่อยจ้ะ 我哋會焗到佢啲排骨熟嘅，熟同埋咧有少少汁就得㗎啦。好啦，而家就冚蓋啦啊！而家就冚蓋就 OK 㗎啦，等到我諗都15分鐘到啦，睇下腍咗未？如果未腍，再煮多佢腍啊！冚蓋先啊，咁樣嘅冚蓋，由得佢燜喺度啊！啊，咁啊，咁啊得㗎啦，大家吓，我俾大家睇啊，係咁多㗎啦吓。เราจะให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เวลาตอนที่สุกแล้วเราจะไม่ให้ดูนะคะ เพราะว่ามันจะถ่ายทำ มันก็จะถ่ายนานนะคะ เพราะว่ามันก็จะเสียเวลาใช้เวลานานในการอบนะคะ 15 ถึง 20 นาทีประมาณนี้แหละค่ะ รอจนกว่าซี่โครงหมูเนี่ยมันจะนิ่มนะคะ แล้วก็น้ำก็จะลดน้อยลง เดี๋ยวจะให้เหลือน้ำนิดหน่อยขลุกขลิกค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เอา 再見啦，大家，拜拜。